งานเขาเลิกงานแล้วจ้า นึ่งข้าวกินแลงก่อน จ้า มาเด้อจ้า กินข้าวแลงนำกัน กินแลงจ้า มาเด้อจ้า ขาดบ่ได้ค่ะ ขาดบ่ได้คือตำบักหุ่งนี่ล่ะ แล้วไปติดตักต้มหน่อไม้ มาเด้อ มากินข้าวแลงนำกันเด้อจ้า น้ำไม่ใช่ล่ะ กินแลงแบบบ้านเฮา แซ่บปลาร้าทุกขาดบ่ได้จ้า ตอน ซิมจ้ะ ซิม
แซ่บบ่จ้า
แซ่บจ้า บ่ได้ปรุงยากอีกจ้ะ แซ่บ แล้วแล้วตำบักหุ่งเด้อจ้า มาเด้อจ้า มากินข้าวแลงนำกันเด้อจ้า เลิกงานแล้ว เฮ็ดแนวกินแลง ตำบักหุ่ง ส้ม ลวกผัก อันผัก ลวกหน่อไม้จ้า มาจ้า มากินนำกันจ้า แซ่บๆ มาจ้า มา